มีงบจำกัดแต่อยากมีเว็บไซต์ คุณต้องดูคลิปนี้นะคะ เพราะว่าคุณจะมีเว็บไซต์ง่ายๆ แค่รู้ สาม ข้อนี้นะคะสามข้อที่ปิ้วจะแชร์นะคะ เพื่อนๆสามารถมีเว็บไซต์ แล้วก็ปิดจบได้ด้วยตัวของเพื่อนๆเลยนะคะสำหรับข้อแรกนะคะ เราสามารถสร้างเว็บไซต์ผ่านเจ้าตัวเว็บ Canva นะคะ Canva มีบริการให้เรามีเว็บไซต์นี้ก็มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะสองการมีเว็บไซต์ผ่านเจ้าตัว WordPress นะคะ ส่วน WordPress ก็เป็นอะไรที่คนนิยมใช้ทั่วโลกนะคะสำหรับข้อ สาม นะคะ สร้างเว็บไซต์ผ่านบริษัทที่ให้บริการทำเว็บด้วยเว็บสำเร็จรูปนะคะ เราก็แค่เข้าไปสมัครใช้บริการ แล้วก็เลือกแพ็กเกจ จากนั้นก็ทำตามวิธีที่เขาสร้างขึ้นมา เราก็มีเว็บไซต์ได้แบบง่ายๆ ได้ด้วยตัวของเรานะคะหรือว่าเพื่อนๆไม่อยากที่จะทำเว็บไซต์ด้วยตัวของเพื่อนๆปิ้วก็มีบริการรับทำเว็บไซต์นะคะสำหรับเดือนมีนาที่จะถึงนี้นะคะปิ้วมีเปิดโปรให้เพื่อนๆเลือก สาม โปร โปรแรกคือฟรี domain name หนึ่งปีนะคะ โปรที่ สอง ก็ฟรี web hosting หนึ่งปี แล้วก็โปรที่ สาม ฟรีดูแล สาม เดือนนะคะ ส่วนรายละเอียดในการรับทำเว็บไซต์ก็จะมีเว็บ Information แล้วก็เว็บ e-commerce นะคะ ทั้งสองแบบนี้สามารถเลือกได้เพิ่มเติมนะคะ ว่าเพื่อนๆอยากจะสร้างเว็บด้วย WordPress หรือจะสร้างเว็บผ่านเว็บ Developer นะคะ ส่วนราคาทางเว็บ WordPress เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ราคาเพื่อนๆก็สามารถดูจากรูปภาพได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญพี่ก็จะมีแถมโบนัสให้เพิ่มเติมนะคะ จะมีติดตั้ง Google Tag Manager Google Analytics Google Search Console แล้วก็รวมไปถึงแท็กอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับเว็บไซต์นะคะ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย ถ้าเพื่อนๆต้องการทราบรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมสามารถติดต่อมาที่หลังบ้านสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ